สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่โรสมาเติมวิตามินผิวนะคะ อันนี้เป็นสูตรอะไรคะ
อ่า อันนี้เป็นสูตรออร่าบิงนะคะ สูตรนี้ก็เอ่อเน้นผิวใสนะคะ ดูออร่านะคะ แล้วยังเห็นเขาบอกว่าช่วยเรื่องพวกภูมิคุ้มกันไข้หวัดอะไรพวกนี้ได้ด้วยค่ะ
อืมตอนแรกเนี่ยพี่โรสเป็นคนแบบว่าผิวสุขภาพดีไหมคะ
เออเหมือนพื้นฐานเป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว แต่แบบไม่ใสไม่ค่อยออร่าจะออกเหลืองๆนะคะ ก็อยากให้ผิวมันดูแบบใสขึ้นค่ะ
อืมแต่ว่าโบอยู่กับพี่โรสมาเนี่ยโบรู้สึกว่าเอ่อผิวพี่โรสได้ดูเนียนขึ้นนะ
ใช่ ก็คือฉีดมาสักพักหนึ่งแล้ว ฉีดมาประมาณหลายรอบแล้วค่ะตัวนี้ พอฉีดก็รู้สึกว่าแบบผิวมันใสขึ้น
อืม
แล้วก็ดูแบบออร่าขึ้นนะคะ
เนียนขึ้นอันนี้ก็ฉีดหลายครั้งแล้วเนาะ
ใช่ ครั้งนี้น่าจะประมาณครั้งที่นับไม่ถ้วนค่ะ หลายครั้งแล้ว
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือพี่รถก็หยุดฉีดไปเพราะว่าต้องไปผ่าตัดใช่ไหมแบบถึงได้พัก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นี้แต่คือหลังฉีดไปแล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรค่ะ ก็ปกติเลย มีแต่แบบจะใสขึ้นแค่นั้นค่ะ
อ่าบางคนเขากังวลว่ามันจะมีสารตกค้างหรือเปล่า
เออไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตัวยาของเราตรงเนี้ย ตัวยาเป็นตัวยาที่ปลอดภัย แล้วก็คิดค้นโดยคุณหมอนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอ่ะสารจะตกค้างในร่างกายค่ะ ก็คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าฉีดอย่างเงี้ยค่ะมันมันจะเห็นผลเมื่อไหร่อะคะพี่รถ
ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนขาวช้าขาวไวไม่เท่ากันค่ะ บางคนเข็มที่สาม เข็มที่สี่ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลหลังฉีดของเราด้วยนะคะ
อืมคนที่ออกแดดบ่อยๆนี่ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะพี่รถ
อ่าของ
ถ้าจะฉีดผิว
ของเราถ้าออกแดดบ่อยๆ ก็คือใส่เสื้อแขนยาว ทาครีมกันแดดก่อนออกจากแดดนะคะ จะบอกว่าครีมกันแดดอันเนี้ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ ก่อนออกจากแดดทาไปเลย สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนออกนะคะ ทาไปเยอะๆเลยค่ะ มันก็จะช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีเลย
อันนี้มีแนะนำไหมว่าควรจะใช้เอ่อกันแดดแบบ เอส พี เอฟ ประมาณเท่าไหร่
เออจริงๆใช้ได้ทุกตัวนะคะ ดูที่ตัวที่มันมี เอส พี เอฟ เยอะๆเลยค่ะ สูงๆเลย ห้าสิบ บวกๆอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เลย จริงๆใช้ได้ทุกตัวเลยค่ะ กันแดดไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของยี่ห้อไหน แค่ดู อ่า เอส พี เอฟ เขาที่มันสูงๆที่มันกันแดดเยอะๆอะค่ะ
ทาครั้งเดียวแล้วมันมันอยู่เลยอะไหมพี่รถ
จริงๆกันทากันแดดต้องทาก่อนออกจากแดดเนาะ ก่อนออกจากแดดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ใช่
อืม
ค่ะ
อันนี้พี่รถก็ฉีดใกล้เสร็จแล้วเนาะก็คือใช้เวลาไม่นานเลยเนาะ
ใช่ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ฉีดใกล้เสร็จแล้วเนาะอันนี้พี่รถเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่รู้สึกเลยเจ็บแค่ตอนจิ้มเข็มนิดเดียว
อืมอันนี้พี่รถอยากจะฝากคนที่แบบว่าอยากดูแลสุขภาพผิวไหมคะ
ได้ก็สำหรับใครนะคะที่อยากดูแลสุขภาพผิวอยากผิวขาวใส แนะนำมาที่พัสมนเลยนะคะ ก็มีฉีดผิวให้เลือกหลายสูตรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรผิวใสไปเย็นผิวขาวไวอะไรพวกนี้นะคะ ลองเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยเรื่องราคากันก่อนได้นะคะ แบบคอร์สก็มีแบ่งชำระด้วยค่ะตอนนี้เนาะ
อืมก็คือใครอยากมีผิวสุขภาพดีก็คือทักเข้ามาถามได้เลยนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่รถเขาไปพักผ่อนก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย